โห
โอ้สองจุดเก้าเลยเหรอ
สัตว์เลี้ยงตัวละเก้าสิบสี่บาท
อ่าสวัสดีฮะ วันนี้เราจะมาเล่น Among Us
เลี้ยงตัวละเก้าสิบเลย
กับเพื่อนๆดู
พี่ใจมาแล้ว
นั่นแหละเท่านั้นแหละ
จะลองดู skill เพื่อนๆนะฮะว่าเพื่อนๆจะเป็นนักสืบที่ดีได้หรือไม่
ซื้อในนี้มันจะไปโผล่ใน Steam ด้วยปะ
เออ
อยู่คนเดียวไปไหน
ไม่รู้
อ่า
ห้องใหม่
ตอนนี้ก็มีแปดคนนะฮะ เดี๋ยว น่าจะมีน่าจะล่องลอยคนหนึ่ง
อ๋อ
อ้าวไฟยังอยู่ห้องเก่าอยู่เหรอ
เออดิ
เดี๋ยวรอเพื่อนก่อนนะฮะ
เล่นด่านสามนะ
คิตตี้คือใครอ่ะ
ไหนอ่ะ
ผมเองครับ
น้อง
นี่คือตี้โอ้ยเหี้ยตั้งชื่อซะน่ารัก
ไอ จี เอส ใช่ปะ
อ่าวันนี้เราจะมาในนามคิตตี้
เนี่ย
น่ารักน่ารัก
รู้สึกฆาตกรดุขึ้นนะทุกคนเลยนะที่เล่นฆาตกรเหมือนจะดุขึ้นพอสมควร
น้องแซน
นี่เป็นฆาตกรสองตาชนะสองตานะครับ
เนี่ยขิงซะด้วย
ส่วนใหญ่วะเออก็ชนะหมดปะชนะหมดปะ
ว่ายังไงครับน้องน้องไป
ลุย
ไป
เออชนะด้วยการดอก
มีลูก
ไป
ปั่นด้วย
โอเคเลยโก
จริงจังกันนะ
ทำไมมีตุ๊กตากันหมดเลยวะ
สู้ๆครับ
ซื้อดิซื้อซื้อ
มีพี่ไก่คนเลี้ยงผีมาแล้วครับ
เฮ้ย
เรียบร้อย
เลี้ยงผีสุด
อ่า
เอานี่เอาแล้วเหรอ
อืมโคตรมืด
มีเสียงแล้วมีเสียงด้วยเหรอ
เอ่อตอนตอนเล่นอย่าเพิ่งพูดครับอย่าเพิ่งพูดนะครับ
ลองเพลงได้ปะ
อ้าวอ่าเราจะไปอ้าว
เอา
อะไรวะ
อะไร
ใครวะ
เออ
อะไร
ใครกดเล่น
จะแซนจะทุบมาบอกว่าแซนมีสแกนใครมีมันต้องมีคนมีอีกสอง
เอาไม่เอา visual มาเหรอเออไม่รู้จะไม่ดูเลย
อะไรคือสแกนอะไรคือ visual
เดี๋ยวอธิบายด้วยแล้วไม่เป็น
อธิบายด้วย
เดี๋ยว
สแกนคืออะไร
เอางี้เอางี้เอางี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวพอเริ่มปุ๊บใช่ไหมมันจะซ้ายบนมันจะเขียนว่า quest submit scan อ่ะแล้ว quest มันจะอยู่ขวาบนถ้าใครมีเดินไปเจอแซน
สี
อันนี้หนองแซนคือคนที่เล่นเป็นนะฮะ
เวลาสแกน
คนอื่นนี่คือแบบ
ยืนห่างๆ
ยังเล่น
แท่นจะได้รู้ว่าใช่หรือเปล่า
ไม่เป็นเท่าไหร่
มันดูได้
แซนมีสแกน
มันจะดูดเข้าไปหาแท่นสแกนให้เดี๋ยวไปดู
เดี๋ยวเดี๋ยวขอลองดูก่อนนะยังยัง
เออไม่เข้าใจเลย
วิ่งตามสีแดงมาใครใครใครที่ไม่รู้วิ่งตามสีแดงมา
ก็มันจะมันจะชื่อ quest ว่า submit scan อ่ะซ้ายบนมันจะมีบอก
วิ่งตามสีแดง
ถ้ามีก็คือ quest มันจะอยู่ขวา
Imposter ด้วย
วิ่งตามหนองแซน
แล้วไปไปเจอน้องแซนนะคะ
วิ่งตามสีแดง
วิ่งตามหนองแซนนะ
ผมจะวิ่งตามไปดูครับ skip แล้วครับสีส้มครับ
ไม่ skip เลย
skip แล้ว
โก้
มีโหวตตัวเองด้วยวะ
ใครโหวตใจอ่ะ
ไอ้เหี้ยถ้าเกิดบ่นแล้วแบบเด้งออกนี่อย่างฮาเลยนะ
โหวตหนึ่งก็ตายเลยอะไรเงี้ย
เยอะเขาเศร้า
เราต้องออกล่าได้แล้วแหละ
ใช่ไหม
โอ้ยแล้วเขาไปทางนั้นกันหมดเลยนะ
หมดแล้วยังไงอ่ะ
นิ้วไม้ใส่นิ้วไม้
เดี๋ยวเมื่อกี้บอกว่าเจอข้างบนเปล่า
ใครที่มีใครที่
อ่าเดินมาสแกนกันหมดเลยนะฮะ แต่ก็ยังไม่มีคนสแกนนะ อ่ากดระเบิดดีกว่า ไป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 แกะระเบิดแล้ว
ไอ้เหี้ยกูเห็นไอ้แม็กฆ่า
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ตรงไหนเนี่ย
กลุ่มมึงเห็นกูฆ่าได้ไงก็เห็น
ไอ้เหี้ย
ไอ้นี่ก็เดินตามมา
กูเห็นมี
รู้สึกเพื่อนจะพลาดนะ
ไม่มีใครมีสแกนเลยเหรอ
เออ
และไอ้ตรงสแกนนี่พูใครได้บ้างเนี่ย
เห็นว่ามันสแกนแต่มันใช้ไงไม่รู้
โหวตแม็กโหวตแม็ก
เห็นแม็ก
โหวตแม็กไว้โหวตแม็ก
ไม่ละกูว่าไอ้ใจอีกอะ
โหวตแม็กโหวต
เฮ้ยแต่ไอ้ใจตะกี้ไม่วิ่งมาปะวะไอ้ใจ
ใจไหนใจไหน
จะไอ้เคียละ
ไม่เห็นพี่ใจใจฉันไม่เห็นพี่ใจใจเลย
ดูความลนลานของเพื่อนนะฮะ
ระบุเป็นสีครับระบุเป็นสีครับ
น้ำเงินใช่ไหม
ระบุเป็นสีนะครับ
กูอยู่กับน้องแซน
ไม่นะ
เมื่อกี้ที่แซนเห็นคือมีมีมีพี่ฝ้ายมีพี่ตี้พี่แม็ก
ไม่
ใจ
อ่ายืนดูสแกนอยู่อะ
ตะกี้เนี้ยกำลังวิ่งไปนี่วิ่งไปจะไปแก้อะไรนะไอ้ emergency อะ
ไอ้ใจ
แต่สีน้ำเงินกับสีเหลืองอะคือไม่เห็นเลย
เพิ่งตายเลยนะเนี่ยเพิ่งตายแบบเห็นเลยว่าเพิ่งตายแบบ
ตายตรงไหนตายตรงที่สแกน
เกือบ
ไม่แล้วมี
เกือบถึงห้อง
ประตูเลย
มีใครยืนยันเปล่าว่าไอ้นี่หรือว่าฆ่าแล้ว report เองเปล่า
เออ
ไม่ได้
ไอ้ลาหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่พี่อาร์มีสแกนไม่ใช่หรอ
อาร์มันไม่ได้เป็นเว้ยเพราะว่าเห็นอาร์มขึ้นไปข้างบนกับกูอยู่ถ้ามันฆ่ากูได้มันฆ่าตั้งนานแล้ว
ไม่ไม่
เกี่ยวว่ามันเนื้อหาจังหวะไปเรื่อยเปล่า
ไม่แต่
ไอ้
กูเพิ่งเห็นมันวิ่งผ่านเลยไอ้ตกจาก
กูก็เพิ่งเห็นแม็กวิ่งผ่าน
เหมือนจะเถียงเพื่อนไม่ทัน
ประตู
ไม่มันวิ่งไปเป็นกลุ่มมึง
ใช่มันวิ่งมาเป็นกลุ่มแต่มึงออกมาจากประตู
มีมีมีใครไม่เห็นศพบ้าง
เออ
ไม่เห็นศพอยู่ไหนเนี่ยยังไม่รู้เลย
ไม่เห็นยังดูสแกนอยู่เลย
ไปไปดูสแกนที่แซนบอก
ใจก็เป็นสแกนจัดด้านซ้าย
ตะกี้ตะกี้ใครสแกนไปแล้วมั้งคือกูต่อคิวรอสแกนอยู่
แซนยังสแกนไม่เสร็จ
แปลว่าแม็กเห็นศพใช่ปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่
ไม่ไอลาเห็นศพแต่กูอ่ะไม่ได้ฆ่า
กูว่า report เองแล้วแหละ
เออมันฆ่าเองแล้ว report เองหรือเปล่า
จะบอกว่าลาฆ่า
มึงเพิ่งลงมาไอ้ใจก็ยืนยันได้
ไออาร์ไม่ใช่แน่นอนเว้ยไออาร์มันเพิ่งเดินดูกูเสียบกุญแจเสร็จแล้วอาร์มันเพิ่งเดินลงไปเว้ย
ว่ากันว่ากัน
น่ะแม็กซี่
แล้วทิ้งผมไว้คนเดียวด้วยเอาไงดีวะเนี่ย
แล้วสแกนมันใช้ยังไงอ่ะ <laughs> ถามต่อไป
เดี๋ยวเราจะหา
พี่พี่อาร์มีสแกนใช่ไหม
คนที่เดินหลุดจากเพื่อนนะฮะ
มันเขียนสแกน
มันนี่มันนี่ไม่ใช่แมันนะไม่ใช่ boarding ต้อง submit สแกน
มันผ่านผ่านผ่าน
ไอ้มีสแกน boarding pass
ยังไงดีวะ
เฮ้ยจะพีกยังไงวะ
ใจว่าวไหม
ขอถามแป๊บนึงดิ
แถวนี้มีใครไหมเนี่ย ยูฮู ไม่มีคนเลย อุ้ยระเบิดดัง อ่าเราเรามาดักฝั่งนี้ดีกว่าฮะว่าจะมีใครมาหรือเปล่า รออยู่นะฮะมีคนมาเซ่ อ่ะกดก็ได้ อ่ะ หน่องแซนเฮ้ย เฮ้ย สวยละ
ไอ้ใจกูเห็นเลยกับตา
ไหนไหน
ไอ้ใจสีน้ำเงินน่ะ
ฟังฟัง
สีน้ำเงิน
ฟังก่อนคือ
กูขึ้นไปช่วยไอ้เนี่ยไอ้ที่ปิดอะไรที่มันเตือนตืดตืดอ่ะด้านซ้ายใช่ป่ะเพราะตอนแรกเห็น ด้านขวามีคนขึ้นไปสองคน แล้วกูลงมาก็เห็นไอ้ใจ กับศพเลย
อยู่ด้วยกันกูกับลาอยู่ด้วยกัน
เชื่อใจกูเปล่าถ้าอยู่ในห้องกูฆ่ามึงได้
แล้ว แถไปก่อนนะคนพูดเยอะคือคนชนะ
มันฆ่าเสร็จกำลังจะมุดท่อเลยแม่งมุดไม่ทันแม่งเลยกดก่อน
ไม่ไม่ใจมึง
โอ้ไอ้
อยาอยา
โอ้มึงมุดท่อไม่ทันมึงเลยกด
มึงอยู่กับศพอะ
ตัวกระทบเลยอ่ะ
แล้วแต่แล้วแต่
เอาก็กูไปแก้ถ้ากู กูจะไปแก้ไอ้นี่ทำไมล่ะ ไอ้ที่มัน เตือนอะ
เซฟเซฟไม่น่าจะเป็นคนฆ่า
ไม่คือคือกูเดินเดินไปทางขวากันแล้วทุกคน
ไม่มีคน
ขวามาเลยกูเลยไปทางซ้ายเห็นแอนเดินไปก่อน
ก็มึงเห็นด้านขวามันมีคนหรือเปล่ามึงเลยฆ่าไม่ได้
ด้วยนะมีไฟด้วยนะ
ด้านขวา
มีไฟด้วยนะ
เอางี้ถามถามอาร์มแล้วกันถ้ากูอยู่กับอาร์มสองคนบ่อยถ้าอาร์มจะฆ่าคิดว่ากูเป็นฆ่าอาร์มนานและอยู่ในห้องข้างล่างก็ฆ่าได้
เออเออเออ
เราว่าเราเราว่าสีชมพูไม่ใช่ แล้วก็เซฟไม่ใช่เราไม่ใช่เพราะว่าเราขึ้นไปปิดสัญญาณเหมือนกัน
อ่าแต่ที่ confirm เลยว่าเห็นใจกระสบอ่ะ
ใช่ที่เพิ่งมุดท่อลงเลยตะกี้แต่มันมุดไม่ทัน
ไม่ไม่ไม่กูเห็นมึงกระสบใจ
โอ้แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่
การันตีเลย
แล้วแต่แล้วแต่
เออลาก่อน
แล้วแต่ละ
จำ ไป
ไอ้คือผู้ถูกเลือก
โอ้ยแต่คน ที่ลูกเรือเหลือเยอะมากทำไงดีวะเนี่ย ไปสีส้มไป เดี๋ยวแก้ไม่ทันนะ เราใช้แยกเดียวแล้วครับ จะมีใครมาไหมฝั่งนี้ มาเลยสิ กดก็ได้ กดดีไหมเนี่ย อ่า เห็นแล้วเห็นเหยื่อโอ้ย อยู่กันเยอะเลย ทำไงดี ไม่มีคนเดินตามมาเลย
ตีทำ quest ด้วยนะครับ
ฮะ
อืม
เฮ้ยเราเห็น เราเห็นศพไอ้ลุง นอน <laughs> นอนตัวครึ่งท่อนอยู่อ่ะ
อยู่ตรงไหน
เห็นที่ไหน
ตรงไหน
อ๋อคิดเป่งแล้วห้องไหนวะ
ซ้ายขวา
ห้องไหนอ่ะ
เออระบุระบุเป็นตำแหน่งของแผนที่ก็ได้ครับ
มันเปิดแผนที่ไม่ได้
เขานัวไปก่อนดีกว่าฮะ
เออประมาณได้ไหมประมาณ
เออเดี๋ยวก่อนนะ
พูดเยอะเดี๋ยวเจ็บเอง
ตอนตอนแรกขึ้นไปสแกนมือกับเซฟก่อน แล้วสักพักหนึ่งก็ลงมา เจอตี้ วนๆอยู่ตรงกลางแล้วก็ลงมาอีก
ไอ้สแกนมือ
แล้วตี้ก็แยกไปทางขวา
พร้อมกันซ้ายขวาใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ แล้วตี้ก็แยกไปทางขวาใช่ไหม
เมื่อกี้ใครแสดงด้านซ้ายเมื่อกี้ใครสแกนด้านซ้าย
กูสแกนด้านซ้าย เพราะเห็น
ไอ้ตี้
ขึ้นไปสองคน
ตี้อ่ะไอ้ตี้ไปทางซ้าย
งั้นกูรู้แล้ว
ไม่ตอนสแกนไงแล้วก็ตอนตอนมาเจอฝ้ายอ่ะตรงกลางอ่ะแล้วเห็นฝ้ายเดินลงไปแล้วแล้วกูก็แยกออกไปด้านขวา
ฉันว่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เซฟ
ถ้าคนสแกนอ่ะมีมีตี้อ่ะคือฝ้ายอยู่กับเราไอ้ตี้สแกนซ้ายเราสแกนขวามันก็เหลือคนเดียวที่ไม่ได้ไม่ได้ทำ
ไอ้ตี้เชื่อดิตี้
ไม่ไม่
ไม่แล้วมึงสแกนหรือเปล่าสายมึงสแกน
กูวิ่งไปทางขวากูยังไม่เจออะไรเลย
ใจสแกนเลย
เพราะสแกนนั้นต้องใช้สองคนถูกไหม
ไม่แต่เราก็อยู่ ใกล้ๆกันนี่เซฟฝ้ายตี้อ่ะ
แต่มันต้องใช้สองคนสแกนคือใช่ไอ้นั่นน่ะดิ
ฉันว่าฉันว่าไอ้ใจ
เรียบร้อย ลาก้อย
ให้กูเชื่อใจ
ใสๆฮะอันนี้
เนี่ย
อ๋อเชื่อ
จ๋อม
ใครอ่ะ
ก็บอกแล้วว่าไอ้ตี้
ไอ้ตี้
อ่าปิดไฟก่อนเลยแวบ ทีนี้เราก็รอ cooldown นะฮะ เพื่อนจ๋า จะไปไหนจ๊ะ
ฆ่ามันเลย
จบเลยนะมั้ง
ประตูด้วย
อืมอีหยังวะ
ทำ quest กัน
cooldown
quest จรวดนี่ทำไงวะ
กดเบิ้ลเบิ้ลไปเรื่อยๆ cooldown ไม่มาอีกเหรอ
เออทำไมมันกดไม่ได้อ่ะ
มันกดไม่ได้ก็มันไปแก้ไฟกันอ่ะมันแพ้แล้วบอกแค่นั้นแหละ
โอ้
อ่าสีเขียวแวบ
บอกแล้วแพ้แล้ว
เรียบร้อย
ตอนนี้ต้องขอโทษพี่ตี้จริง
เออช่วยอะไรไม่ได้อ่ะเออช่วยอะไรไม่ได้
เดี๋ยวตี้แม่งทำดี
อะไรวะ
เออไปคนแรกเลยอ่ะ
เออแต่กูแบบเวลากูที่กูจะแบบฝังใจ
ไม่ประเด็นคือ
ก็เลยฆ่ามันก่อน
เออ
แต่
ขอหาคำถาม
พี่ตี้ปัน
เออขอ
แต่ช็อตไอ้ใจอ่ะช็อตไอ้ใจไอ้ใจใจอ่ะสีน้ำเงินอ่ะโอ้โหอยู่ดีไม่เห็นกูฆ่าต่อหน้าต่อตาไง
แล้วแล้วถามคำถามหนึ่งไม่คนที่เหลืออยู่
ก็เลยต้องแถ
ลืม phase ที่แล้วไปเหรอเขาสงสัยกันสองคนแล้วสองคนนั้นฆ่ากันอ่ะ
อะไรวะ
ก็ phase ที่แล้วอ่ะ phase ก่อน phase สุดท้ายที่ที่จะโหวตผิดอ่ะมันมีสองคนนัวกันอยู่แค่สองคนเองที่เป็นฆาตกรอ่ะ
บอกไปแล้ว
แล้วก็ลืมเปิดด้วยแล้วก็เฮ้ยเขาลืมเหรอ
ขอบคุณที่รับชม
ว่าเขานัวกันอยู่สองคนว่าใครเป็นฆาตกร
เอาเกมดีๆมาแบ่งปันเรื่อยๆฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะฮะช่อง
คือ
จบ
NTYGaming
ทีมฆาตกรอ่ะแม่งได้เปรียบ
เกมเมอร์มือใหม่
เพราะที่เหลือแม่งจะแบบ
ที่หายแล้ว
แต่จะเล่นเรื่อยๆนะถ้ามีเวลา
สแกน
แล้วเจอกัน
ยิ่ง
เห็นไอ้ใจรอดยิ่งแล้วใหญ่